สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะกลับมาพบกับแอดมินพรชนกในพรชนกเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะมาวันนี้ก็มาพบกับนิยายเสียงเรื่องเสพติดกลิ่นกายเธอ เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ ก็บรรยากาศวันนี้นะคะนำคลิป ที่ถ่ายอยู่หน้าบ้านมาให้ชมกันนะคะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาออกไปถ่ายนะ สำหรับเรื่องราวตอนที่สองจะเป็นยังไงนั้นก็มาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ เสพติดกลิ่นกายเธอ เรื่องโดยเย็นชาบอย ห้าวันผ่านไป และแล้วงานเลี้ยงปีใหม่ก็มาถึง โดยงานถูกจัดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งบรรยากาศภายในคลึกครื้นสนุกสนานเพราะทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงพูดคุยปนเปกันไปหมด อาหารทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างมากมายตามคำสั่งของผู้บริหาร และพนักงานทุกคนต่างนั่งทานอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข รวมถึงยี่หวาด้วย เออนี่พวกแก ฉันได้ยินเขาคุยกันว่างานเลี้ยงปีนี้ท่านประธานพร้อมภรรยาแล้วก็ท่านรองอ่ะจะมางานนี้ด้วยนะ ฉันน่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อยากจะเห็นหน้าจะแย่แล้วเนี่ย เสียงเพื่อนในแผนกเอ่ยขึ้นขณะที่ทุกคนกำลังทานข้าวกันอย่างเอร็ดอร่อย ข่าวไวจังนะแก ข่าวกรองหรือเปล่าครั้งนี้อ่ะ เพื่อนอีกคนถามขึ้นด้วยใบหน้าไม่ไว้ใจ กรองแล้วแน่นอนจ้า แต่แล้วเสียงโทรศัพท์มือถือของยี่หวาก็สั่นขึ้น หญิงสาวหยิบออกมาดูพบว่าเป็นของน้าสาวที่เป็นคนติดต่อมา และเธอก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาทันที เพราะปกติแล้ว ผู้เป็นน้าจะไม่โทรหาเธอในยามวิกาลเช่นนี้ หญิงสาวจึงตัดสินใจขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์ด้านนอกตรงระเบียงโรงแรม ค่ะน้าแก้ว ยี่หวา ปลายสายเรียกชื่อเธอด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกใจไม่ดีเข้าไปใหญ่ น้าแก้วน้าแก้วไม่สบายหรือเปล่า เปล่าหรอกจ้ะ น้าแค่จะโทรมาสวัสดีปีใหม่เองล่วงหน้าน่ะ เพราะอยู่ถึงเที่ยงคืนก็คงไม่ไหวแค่นี้ก็ง่วงมากแล้ว เมื่อได้ยินประโยคดังกล่าวเธอก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ก่อนจะค่อยๆเผยยิ้มบางออกมา เอาไว้โทรหาพรุ่งนี้เช้าก็ได้นี่นา งั้นหวาก็สวัสดีปีใหม่นะแก้วล่วงหน้าด้วยก็แล้วกันนะคะ ขอให้นาแก้วอ่ะร่างกายแข็งแรงอยู่กับครอบครัวอยู่กับหวาไปนานๆนะคะ ขาดหรืออะไรก็บอกหวานะ อืม น้าก็ขอให้เองร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีแต่คนดีๆเข้าหา และมีคู่ชีวิตที่ดีมีความสุขมากๆนะยี่หวา ขอบคุณมากค่ะนะ ถ้าอย่างนั้นน้าแก้วรีบไปนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาใส่บาตรไม่ทัน ปลายสายพูดต่ออีกนิดหน่อยก็วางสายไป หลังจากวางสายจากผู้เป็นน้าไป ยี่หวาก็หันมาสนใจบรรยากาศเมืองหลวงยามค่ำคืนแทน ลมเย็นๆที่โชยมาปะทะกับร่างกาย ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายไม่น้อย ด้านทีมผู้บริหารที่เดินทางมาถึงแล้วอย่างจันเจ้า พิมพ์ดาว สิบทิศและติดดาว ทั้งสี่ก็เดินมุ่งหน้าเข้ามาในงาน โดยมีเลขาอีกสองคนคอยอำนวยความสะดวกให้ ขณะที่ทั้งสี่คนกำลังเดินผ่านโซนระเบียงของโรงแรมอยู่นั้น สิบทิศก็เริ่มได้กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาแต่ไกล และเมื่อเขายิ่งเดินเข้าไปใกล้ที่จัดงานมากเท่าไหร่ กลิ่นหอมนั้นก็ยิ่งชัดขึ้น จนเขาตัดสินใจหยุดเดิน ซึ่งติดดาวที่ควงแขนพี่ชายก็ต้องหยุดตามเช่นกัน แล้วหันไปมองหน้าพี่ชายด้วยความสงสัย สิบ หยุดเดินทำไมอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า ดาวเดินเข้างานไปพร้อมกับพ่อกับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวสิบตามเข้าไป สิบขอออกไปคุยโทรศัพท์สักครู่ ติดดาวจึงพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วก้าวขาเดินตามพ่อกับแม่เข้าไปในงาน เมื่อเห็นผู้เป็นน้องเดินเข้าไปในงานแล้ว ชายหนุ่มจึงกวาดสายตามองหาเจ้าของกลิ่นหอมนั้น โดยเขาเดินตามกลิ่นนั้นไปยังระเบียงของโรงแรม และยิ่งเดินเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ กลิ่นหอมก็ยิ่งชัดขึ้นมากเท่านั้น จนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับเจ้าของร่างบางในชุดเดรสสั้นลายดอกไม้ ยืนหันหลังให้เขาอยู่ ซึ่งแค่มองจากทางด้านหลัง มันก็ทำให้ร่างกายของเขาสั่นไปทั้งตัวแล้ว ชายหนุ่มค่อยๆก้าวขาเข้าไปใกล้เธอ ก่อนจะหยุดยืนอยู่ทางด้านหลังของเธอ ซึ่งห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เธอหันมาพอดี เจ้าของร่างบางเมื่อเห็นว่ามีคนยืนอยู่ด้านหลัง เธอก็ผงะไปเล็กน้อย แต่เมื่อได้สบตามองหน้า สำรวจใบหน้าเขาชัดๆ เธอก็ยิ่งตกใจเข้าไปอีก และเขาก็มีใบหน้าตกใจไม่ต่างจากเธอ สิบทิศเหรอ เสียงนุ่มเอ่ยขึ้นแผ่วเบา อืม ยี่หวาใช่ไหม หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ สบายดีไหม ชายหนุ่มถามต่อด้วยน้ำเสียงสั่นๆ สบายดี สิบเองก็คงสบายดีใช่ไหม นี่หว่าต้องแทนตัวสิบว่าท่านรองไหมอ่ะ ขอโทษนะ หว่าลืมตัวไปน่ะ หญิงสาวเอ่ยด้วยใบหน้าตื่นอย่างลืมตัว ไม่ ไม่ต้องหรอก นี่ไม่ใช่เวลางาน เธอจึงพยักหน้าอย่างโล่งอก หวาทำงานที่บริษัทผมเหรอ ใช่ค่ะ หวาทำงานที่นี่มาได้จะสองปีแล้ว แต่พอมารู้ว่าใครคือผู้บริหาร หวาก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันนะ ไม่คิดว่าโลกจะกลมแบบนี้ ไม่เคยได้เจอกันเลยเนอะ ชายหนุ่มพูดขึ้น พร้อมยกมือลูบท้ายทอยอย่างทำตัวไม่ถูก เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้นขัดจังหวะ สิบทิศล้วงมือไปหยิบมือถือในเสื้อสูทออกมา พบว่าปลายสายคือติดดาว เขาจึงไม่รอช้าที่จะกดรับสาย ว่าไง น้ำเสียงนุ่มเอ่ยถามปลายสาย สิบ หายไปไหนเนี่ย งานจะเริ่มแล้วนะ โอเค สิบกำลังจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ชายหนุ่มก็วางสายไป แล้วหันไปสบตากับหญิงสาวตรงหน้าอีกครั้ง รีบเข้าไปเถอะ งานคงใกล้จะเริ่มแล้ว เราก็ว่าจะเข้าไปในงานแล้วเหมือนกัน สิบทิศจึงพยักหน้าตกลง ก่อนจะหมุนตัวเดินเข้าไปด้านในโรงแรมอีกครั้ง แต่ก็ไม่วายที่จะหันหลังกลับมามองเธอ ก่อนจะเดินหายเข้าไปยังโซนจัดงาน ด้านยี่หวา เมื่อเห็นชายหนุ่มเดินหายเข้าไปในงานแล้ว มือบางก็ยกขึ้นมาจับที่อกด้านซ้ายของตัวเองอัตโนมัติ พร้อมกับถอนหายใจออกมาเสียงดัง ทำไมใจสั่นแบบนี้ล่ะยี่หวา หญิงสาวพึมพำกับตัวเองเบาๆ ก่อนจะยืดตัวตั้งสติ แล้วก้าวขาเดินมุ่งหน้าเข้าไปในงานเลี้ยง หญิงสาวเดินเข้ามาในงาน โดยมุ่งหน้าไปยังโต๊ะที่เพื่อนในแผนกนั่งอยู่ ภายในงานมีเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บางคนก็ลุกขึ้นโยกย้ายส่ายสะโพกกันอย่างไม่ห่วงสวยห่วงหล่อ ขณะที่เธอเดินเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับเหล่าเพื่อนๆ เพื่อนสาวอีกคนก็เอ่ยทักเธอขึ้น หายไปไหนมาตั้งนานเนี่ยยี่หวา พี่ว่าจะให้คนไปตามอยู่พอดีเลย ผู้เป็นหัวหน้าแผนกที่เอ่ยถามเธอ พอดีว่าน้าโทรมานะคะ คุยกันเพลินนิดหน่อย เธอจึงตอบไปแบบยิ้มยิ้ม นี่ยี่หวา แกมาพอดีเลย นั่นไง ท่านรองประธานที่พนักงานล่ำลือว่าหล่อนักหนาน่ะ แต่ก็หล่ออย่างที่เขาว่าจริงๆอะแหละ ยี่หวามองตามมือเพื่อนสาวที่ชี้ไปยังโต๊ะผู้บริหารระดับสูงที่นั่งคุยกันอยู่ แต่สายตาของเธอกลับไปจับจ้องหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างกายเขาแทน ว่าแต่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างท่านรองนี่ใครกันหรอ แต่ฉันเคยได้ยินมาว่าท่านรองอ่ะมีคู่มั่นแล้วนะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะ เพื่อนสาวคนเดิมเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทุกคนก็หันไปมองตามเธอเป็นตาเดียว รวมถึงยี่หวาด้วย หัวหน้าว่ายังไงคะ หัวหน้ามีโอกาสได้เจอท่านรองเพียงคนเดียวในแผนกอ่ะ ก็น่าจะรู้อะไรมากกว่าพวกเราใช่ไหมคะ พี่ก็ไม่รู้หรอกนะ พี่ก็ได้ยินเขาพูดมาแบบนั้น แต่ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้พี่ก็ฟันธงไม่ได้ หลังจากหัวหน้าแผนกพูดจบ เสียงเพลงก็หยุดลงพอดี พิธีกรชายก็เริ่มทำหน้าที่ของตนเอง โดยการเชิญผู้บริหารขึ้นมากล่าวเปิดงาน และกล่าวอวยพรวันขึ้นปีใหม่ให้กับเหล่าพนักงาน นำโดยผู้บริหารอย่างจันเจ้าและภรรยา ตามด้วยสิบทีและติดดาวที่เดินควงแขนกันขึ้นไปบนเวที สวัสดีทุกๆท่านนะครับ นานๆทีเราจะมีงานเลี้ยงรวมตัวกันหนึ่งทีเนอะ คนที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน ก็จะได้เจอกันในวันนี้ ท่านใดที่ผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ จันเจ้าเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มน่าฟัง พร้อมกับโค้งตัวลงเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวต่อ ส่วนใครที่ยังไม่รู้จัก ผมก็จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก เริ่มจากผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างกายผม คุณพิมพ์ดาว ภรรยาของผมเอง และถัดไป ทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว สิบทิศ และคนสุดท้าย จันเจ้าเอ่ยขึ้น พร้อมกับก้าวเท้าออกมาหนึ่งก้าว แล้วโน้มหน้าหันไปมองหญิงสาวที่ยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย ติดดาว ลูกสาวคนเล็กของผม ซึ่งจะมาทำงานในตำแหน่งไหนนั้น ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ผู้เป็นพ่อพูดจบ ติดดาวจึงปล่อยมือจากแขนพี่ชาย ก่อนจะเผยยิ้มกว้างออกมา พร้อมยกมือขึ้นสวัสดีกับพนักงานทุกๆคน เหล่าพนักงานต่างปรบมือให้กับหญิงสาวอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้านยี่หวาที่เมื่อได้ยินชื่อนั้น มันก็ทำให้เธอเผยยิ้มกว้างออกมาอย่างนึกดีใจ เพราะเธอเคยพูดคุยกับติดดาวอยู่บ่อยครั้ง เมื่อตอนยังเป็นเด็ก ซึ่งติดดาวใจดีและน่ารักกับเธอมาก หญิงสาวมักจะมีขนมมาฝากเธออยู่บ่อยๆ และมาวันนี้ เธอก็ได้พบกับติดดาวอีกครั้ง ซึ่งหญิงสาวสวยขึ้นไม่น้อยเลย หลังจากนั้นจันเจ้าก็กล่าวเปิดงานและปิดงานไปพร้อมกัน ก่อนที่จะลงจากเวทีไป และอยู่ร่วมรับประทานอาหารกับเหล่าพนักงานอย่างเป็นกันเอง สิบ สิบ ตอนที่ขึ้นไปบนเวทีอะดาวเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าเหมือนยี่หวาเลย แต่ไม่รู้ว่าดาวอะตาฝาดไปไหม ติดดาวโน้มหน้าไปเอ่ยข้างหูพี่ชาย เพื่อให้ได้ยินกันแค่สองคน ตาฝาดนั่นแหละ ไปเช็คสายตาบ้างนะ แก่แล้วก็งี้แหละ เมื่อผู้เป็นพี่ชายพูดจบ ฝ่ามือเล็กก็ฟาดลงที่แขนแกร่งเต็มแรง พร้อมกับใบหน้าไม่พอใจ ดาวก็อายุเท่าสิบนั่นแหละ หญิงสาวพูดขึ้นอย่างไม่พอใจ ทางด้านพี่ชายก็ได้แต่หลุดหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะหันไปมองยังโต๊ะที่มีคนที่แสนคุ้นเคยนั่งอยู่ เวลาล่วงเลยมาจนถึงเที่ยงคืน ทุกคนก็ต่างโห่ร้อง สวัสดีปีใหม่กันอย่างชื่นมื่น ก่อนที่ทุกคนจะทยอยแยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งระหว่างทางที่ยี่หวาเดินไปยังที่จอดรถ เธอก็พบเข้ากับผู้ที่เป็นถึงรองประธานบริษัท ที่ในอดีต พวกเขาและเธอเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน ยืนพิงกำแพงอยู่ อ้าว ยังไม่กลับบ้านหรอคะ ชายหนุ่มมองเธอพลางส่ายหน้าไปมา กำลังจะกลับ รอดาวเข้าห้องน้ำอยู่น่ะ แล้วคุณกลับยังไงล่ะ ฉันขับรถมานะคะ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะคะ ยังไม่ทันที่เธอจะก้าวขาเดินต่อ เสียงเรียกจากทางด้านหลังก็ดังขึ้นซะก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ คนที่ยืนอยู่กับพี่ชายฉันน่ะ อย่าเพิ่งไปค่ะ พูดจบ ติดดาวก็รีบเดินปรี่เข้ามาด้วยความเร่งรีบ ด้านยี่หวาหยุดชะงักรอเธอ ก่อนจะค่อยๆหมุนตัวกลับไปมองยังต้นเสียงที่วิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว หญิงสาวทั้งสองสบตากันครั้งแรก หลังจากที่หายจากกันไปหลายปี ยี่หวา ดวงตากลมโตเบิกกว้างอย่างตกใจ พร้อมกับเสียงตะโกน เรียกชื่อเธอดังลั่นที่จอดรถ จนเธอตกใจผงะไปเล็กน้อย ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ สวัสดีจ้าติดดาว ไม่เจอกันนานเลย สวยขึ้นเยอะมาก ยี่หวาก็เหมือนกัน ดาวคิดถึงมากเลย จะเปลี่ยนเบอร์ก็ไม่โทรมาบอกกันบ้างเลยนะ ขอโทษนะ ช่วงนั้นน่ะยุ่งมากเลย แล้วหวาเจอสิบนานหรือยัง เจอก่อนเข้างานนะคะ ยี่หวาพูดจบ ติดดาวก็ตวัดสายตาขึ้นมองพี่ชาย ด้วยความรู้สึกไม่พอใจทันที เจอยี่หวาแล้วก็ไม่บอกดาวนะ สิบ สิบทิศยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ ก่อนที่ติดดาวและยี่หวาจะขอแลกเบอร์โทรศัพท์กัน งั้นเอาไว้คุยกันนะยี่หวา เธอจึงพยักหน้ารับ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะ ขับรถดีๆล่ะ ชายหนุ่มมองเธออยู่นาน ก็เอ่ยขึ้น ก่อนจะส่งยิ้มบางให้เธอ แล้วเดินควงแขนน้องสาวออกไป เธอจึงเดินแยกไปยังโซนจอดรถของตัวเอง เพื่อเดินทางกลับบ้าน หลังจากงานเลี้ยงปีใหม่ของบริษัทในวันนั้น วันเวลาผ่านมาได้ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้ว ทุกคนกลับมาเข้าสู่โหมดทำงาน หาเงินเลี้ยงปากท้องดังเดิม รวมถึงยี่หวาก็เช่นกัน ที่ถึงแม้เธอจะตัวคนเดียวไม่มีภาระอะไรมากมาย แต่เธอก็ยังคงทำงานอย่างหนักเช่นเดิม และช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ยี่หวามีโอกาสได้ออกไปทานข้าวกับติดดาวแทบจะทุกวันหลังเลิกงาน แล้วก็มักจะมีแฝดพี่ตามไปด้วยทุกครั้ง ซึ่งหลังจากที่พวกเธอมีโอกาสได้พูดคุยถามไถ่กันและกัน สำหรับเรื่องราวของทั้งสามคน ยี่หวาก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสิบทิศเพิ่มอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งก็คือเรื่องการมั่นหมาย ซึ่งเธอก็เพิ่งจะมาทราบว่าชายหนุ่มมั่นหมายได้ปีกว่าแล้ว และเธอเองก็ยอมรับว่าเมื่อรู้ข่าว เธอก็แอบรู้สึกปวดใจไม่น้อย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีใครรู้เลยว่า เธอนั้นคิดเกินเลยกับเพื่อนสนิทคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว หวา ยี่หวา เสียงเรียกพร้อมกับแรงสะกิดที่แขน ทำให้เธอเริ่มรู้สึกตัว แล้วรีบหันไปมองเจ้าของเสียงทันที คะ คะหัวหน้า มีอะไรหรือเปล่าคะ คืองานที่สาขาย่อยอ่ะมันมีปัญหาน่ะ พี่ก็เลยต้องเข้าไปเคลียร์ให้เรียบร้อย แต่ทีนี้พี่ด้านมีประชุมงานกับบอร์ดผู้บริหารเรื่องแผนงานพอดี แล้วทุกคนในแผนกอ่ะก็เห็นพ้องต้องกันว่ายี่หวาน่ะ เหมาะสมที่สุดที่จะเข้าประชุมแทนพี่ พี่รบกวนยี่หวาหน่อยนะ เอ่อ หัวหน้าคะ แน่ใจแล้วจริงๆหรอคะ หญิงสาวผู้เป็นหัวหน้าพยักหน้าระรัวเพื่อแสดงว่า มั่นใจ ก็ได้ค่ะ ทุกคนต่างปรบมือพร้อมกันเสียงดัง ก่อนที่หัวหน้าจะเดินนำเธอไปเพื่อเตรียมตัวเข้าประชุมในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า หลังจากการประชุมเริ่มขึ้น นี่ก็ผ่านไปราวสองชั่วโมงแล้ว ทุกคนต่างทยอยออกจากห้องประชุม บางคนก็เดินกลับแผนก บางคนก็เดินเข้าห้องน้ำ หรือบางคนก็เดินไปเติมพลังยังโซนห้องสวัสดิการ ส่วนยี่หวาที่เข้าร่วมประชุมครั้งแรก หลังจากมาอยู่ที่นี่ได้สองปี ก็เตรียมเดินไปเติมพลังเพื่อชดเชยพลังงานที่หายไปจากการประชุมที่ผ่านมาจนหมด ซึ่งขณะที่เธอกำลังจะเปิดประตูออกไปนั้น เสียงเรียกจากทางด้านหลังก็ดังขึ้น คุณยี่หวา หยุดก่อน เสียงทุ้มเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ โดยในห้อง เหลือเพียงเธอ ท่านรองประธานและเลขาของเขาเท่านั้น เธอจึงหันกลับไปมองเจ้าของเสียง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เลขากำลังจะเดินออกจากห้องไปพอดี คะท่านรอง ไปพบผมที่ห้องด้วย คุณจะไปทำธุระส่วนตัวก่อนก็ได้นะ รับทราบค่ะ แม้ว่าเธอจะยังสงสัย แต่ก็ทำได้แค่พยักหน้ารับ แล้วตอบรับไปเท่านั้น ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องไป และแล้วเธอก็มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าห้อง ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้มายืนอยู่ที่นี่ เธอหันไปมองโต๊ะเลขาหน้าห้อง ก็พบแต่ความว่างเปล่า เพราะเลขาหน้าห้องไม่อยู่ เธอลังเลอยู่นานว่าจะเคาะประตูดีหรือไม่ แต่สุดท้ายเธอก็ต้องยกมือขึ้นเคาะประตูสามครั้ง เชิญ เมื่อได้ยินคำอนุญาต หญิงสาวก็ก้าวขาเดินเข้าไปด้านใน ด้วยอาการเกรงเล็กน้อย ท่านรองมีอะไรกับดิฉันหรือเปล่าคะ ชายหนุ่มนั่งนิ่ง มองเธออยู่สักพัก ก็พเยิดหน้าไปยังถุงกระดาษที่มีชื่อร้านติดอยู่ชัดเจนว่าคือไอศครีม เอ่อ อะไรเหรอคะท่านรอง ผมซื้อมาฝากนะ ผมจำได้ว่าคุณชอบกินไอศครีมชาเขียว เธอเดินไปหยิบถุงขึ้นมาเปิดดู พบว่ามีถึงสิบสองแก้วที่บรรจุอยู่ในถุงเก็บความเย็นนั้น ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่จำได้ แต่ ทีหลังไม่ต้องซื้อมาแล้วนะคะ เกรงใจค่ะ แล้วก็อย่าไปเดินผ่านแผนกดิฉันบ่อยเลยค่ะ พนักงานเขาเกรงกันไปหมด แล้วก็อย่าทำตัวสนิทกับดิฉันเลยนะคะ ฉันว่ามันดูไม่เหมาะเท่าไหร่ ไม่เหมาะยังไง ก็เรารู้จักกันนี่นา แล้วผมก็แค่สะดวกที่จะเดินผ่านตรงนั้นเฉยๆ พวกเขาจะมาสนใจผมทำไมกัน ที่บริษัทก็ขอให้เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องเถอะค่ะ อยู่ที่อื่นค่อยเป็นคนรู้จักกันก็ได้ เธอพูดด้วยท่าทีจริงจัง เพราะเธอไม่อยากให้คนอื่นเก็บเอาไปนินทาได้ ซึ่งไม่ใช่แค่เธอที่จะเสียหาย ชายหนุ่มที่พนักงานชื่นชมมาตลอดก็จะเสียหายไปด้วย ยิ่งเขามีคู่หมั้นอยู่แล้วก็ยิ่งไม่เหมาะสมไปใหญ่ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าท่านรองไม่มีธุระอะไรจะใช้ดิฉันแล้ว งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะ ชายหนุ่มจึงพยักหน้าแทนคำตอบ หญิงสาวจึงหมุนตัวเดินออกไปจากห้อง เขามองตามเธอไปจนบานประตูถูกปิดลง ก็อยากเห็นหน้าทุกวันไง อยากอยู่ในสายตาเธอตลอดนี่นา ชายหนุ่มพูดออกมาลอยๆ โดยใบหน้าถูกประดับด้วยรอยยิ้มกว้าง ก่อนจะหันไปสนใจเอกสารตรงหน้าต่อ หนึ่งเดือนผ่านไป สิบทิศยังคงทำงานอย่างหนักเช่นเดิม แม้ว่าช่วงนี้ เขาจะชอบไปเดินยืดเส้นยืดสายที่ชั้นล่างทุกๆครึ่งชั่วโมงก็ตาม ซึ่งช่วงเดือนสองเดือนมานี้ ชายหนุ่มค่อนข้างมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะคู่มั่นอย่างพัชชาได้เดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศเป็นเวลาสามเดือน ทำให้ช่วงนี้เขามีโอกาสได้ออกไปพักผ่อนได้อย่างสบายใจ รวมถึงตอนนี้ที่เขากำลังนั่งทานข้าวเย็นอยู่ในร้านอาหารไทยแห่งหนึ่ง พร้อมกับหญิงสาว ที่เขาตามติดเธอเป็นพิเศษ เพราะหลังจากวันที่ยี่หวาสั่งห้ามในวันนั้น เขาก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเธอเป็นกันเอง ก็ตอนหลังจากเลิกงานเท่านั้น ทำไมไม่ชวนติดดาวมาด้วยล่ะคะ หญิงสาวพูดขึ้น ขณะที่มือตักอาหารใส่ลงในจานให้เขา ดาวติดธุระน่ะ เห็นว่านัดเพื่อนเอาไว้ เธอพยักหน้ารับ โดยเขาก็มองหน้าเธอไม่วางตา นี่ ยี่หวา รู้ตัวไหมว่าคุณน่ารักขึ้น คุณอย่ามาพูดจาเจ้าชู้ใส่ฉันนะ หญิงสาวหรี่ตามองเขาอย่างรู้ทัน ผมพูดจริงๆนะ อย่าลืมนะว่าตัวเองเนี่ยมีคู่มั่นอยู่แล้วน่ะ ยี่หวาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ซึ่งฝั่งสิบทิศก็ชะงักไปทันทีกับคำพูดของเธอ ใบหน้าที่เคยประดับด้วยรอยยิ้มก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงใบหน้าเรียบนิ่งเท่านั้น และบรรยากาศบนโต๊ะก็เงียบลงโดยปริยาย ซึ่งทั้งสองก็ต่างลงมือทานข้าวตรงหน้าตัวเอง โดยไม่มีการพูดคุยกันอีก หลังจากทานข้าวเสร็จ ทั้งสองก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่สิบทิศกลับยังคงเดินดูของในห้างสรรพสินค้าเรื่อยๆ ซึ่งขณะเดินดูของไปนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นต่างหู รูปใบไม้สี่แฉก ที่สะดุดตาเขา จนต้องเดินเข้าไปดูให้ชัดๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกลับมาบ้านด้วย รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวมาจอดยังโรงจอดรถของบ้าน ชายหนุ่มเดินหิ้วถุงสองสามใบเข้าบ้านไป โดยไม่ทันสังเกตรถอีกคันที่จอดอยู่ถัดไป กลับมาแล้วเหรอสิบ กลับสักค่ำมืดเลยนะวันนี้ เสียงผู้เป็นแม่เอ่ยทักขึ้น ที่บริเวณโซฟาห้องนั่งเล่น และเมื่อเขาหันไปเพื่อที่จะเอ่ยทักทายผู้เป็นแม่ เขาก็พบกับคนที่เขาไม่ได้เจอมาเกือบสามเดือน อ้าว พัด กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนบอกไปสามเดือนไง ชายหนุ่มพูดด้วยใบหน้าแปลกใจ พร้อมกับเดินเข้าไปห้องนั่งเล่น โดยไม่ลืมที่จะวางถุงทุกอย่างไว้ที่โต๊ะอาหารก่อน พัดก็มาเซอร์ไพรส์สิบไงคะ แอบมาดูว่าสิบมีกิ๊กหรือเปล่า พัชชาพูดอย่างอารมณ์ดี ชายหนุ่มจึงเดินไปยืนอยู่ข้างโซฟาตัวที่เธอนั่งอยู่ สิบไปไหนมาคะ ผมไปทานข้าวกับเพื่อนมา ก็เลยแวะไปหาซื้อของใช้นิดหน่อยน่ะ แล้วนี่พัดทานมาหรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคนะเด็กๆ งั้นแม่ขอตัวขึ้นไปบนบ้านก่อนนะลูก พิมดาวพูดขึ้นอย่างใจดี แล้วเธอก็เดินขึ้นบ้านไป พัดมานานหรือยัง สักพักแล้วล่ะค่ะ นี่ก็ว่าจะกลับแล้ว แต่ว่าพัดอะรอเจอสิบเฉยๆ งั้น เดี๋ยวสิบไปส่ง แต่สิบขอเข้าห้องน้ำสักครู่นะ พัชชาพยักหน้ารับ สิบที่จึงลุกเดินไปยังฝั่งห้องน้ำชั้นล่าง ซึ่งในขณะนั้น พัชชาก็เปลี่ยนจุดโฟกัส จากชายหนุ่มไปยังถุงที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารแทน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเดินไปดูสิ่งที่อยู่ภายในถุง ซึ่งก็เป็นของใช้อย่างที่เขาว่าจริงๆ ตอนที่สองจบลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ในตอนหน้านะคะเรามาลุ้นกันว่า พัชชาจะเปิดดูของในถุงสองใบที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าสมมุติว่าพัชชาตัดสินใจที่จะเปิดดูเนี่ย เธอจะเจออะไรในนั้นหรือเปล่า แล้วเธอจะระแคะระคายอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ